ช่วงหนึ่งในภูธรวันนี้ค่ะไปดูเกษตรกรตัวอย่างในพื้นที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรค่ะที่มีความเพียรจนประสบความสำเร็จมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากการเพาะแล้วก็จำหน่ายก้อนเชื้อเห็ดนะคะพร้อมทั้งถ่ายทอดความรู้กับผู้ที่สนใจติดตามได้ในช่วงของหนึ่งในภูธรค่ะ
สวนเห็ดชัยประเสริฐหรือสวนเห็ดคุณธรรมของนายชัยฤกษ์ชัยหนิตวัย 49 ปีในเขตพื้นที่บ้านนาโพตำบลกุดกุงอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรสร้างรายได้จากการจำหน่ายก้อนเชื้อและดอกเห็ดขอนขาวเห็ดบดเห็ดนางฟ้าปีละกว่า 500,000 บาท นายชัยฤกษ์และนางกรกนกภรรยาเล่าว่าเดิมมีอาชีพรับจ้างและเคยไปทำงานต่างประเทศรวมกว่า 10 ปีเมื่อปี 2547 กลับมาประกอบอาชีพทำนาที่บ้านคิดหารายได้เสริมจึงเดินทางไปศึกษาเรียนรู้ตามสถานที่ต่างๆลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้งปีต่อมาใช้เงินลงทุนครั้งแรก 100,000 บาทปรับพื้นที่จำนวน 4 ไร่แบ่งทำนา 2 ไร่อีก 2 ไร่สร้างโรงเรือนเห็ดมุงด้วยหญ้าแฝกและสร้างเตาอบก้อนเชื้อเห็ด
เริ่มเดิมทีเลยผม เป็นอาชีพก็คือรับจ้างทั่วไปครับไม่มีงานหลักนะครับไม่ โอกาสที่จะเรียนหนังสือสูงก็น้อยนะครับเป็นฐานะยากจน พอวันหนึ่งผมมีโอกาสมาอยู่บ้านผมได้มองว่า รายได้ส่วนมากเราได้จากการทำนาอย่างเดียว ซึ่ง ขายข้าวทำนานะครับมันก็ไม่พอจ่ายในครัวเรือนนะครับ ไม่พอที่จะพอใช้หนี้ใช้สินนะครับผมก็เลยมองว่ามีอาชีพอื่นไหมที่จะสามารถต่อยอดมาเพื่อมีรายได้เพิ่มนะครับ
นายชัยฤกษ์เล่าว่าสำหรับขั้นตอนการเพาะเห็ดไม่ยากแต่ต้องศึกษาเรียนรู้ก่อนเริ่มจากนำขี้เลื่อยมาผสมกับอาหารผสมก้อนเชื้อเห็ดซึ่งประกอบด้วยภูไม้ดีเกลือปูนขาวรำละเอียดน้ำตาลทรายแดงยิบซ้ำผสมกับน้ำ 70% คลุกเคล้าให้เข้ากัน นำไปกรอกใส่ถุงอัดให้แน่นใส่ปลอกคอปากถุง นำไปเข้าเตาอบไอน้ำอุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสนาน 6 ชั่วโมงทิ้งไว้ให้เย็นหยอดเชื้อเห็ดที่ต้องการจากนั้นนำก้อนเชื้อเห็ดไปพักที่โรงเรือน ครบ 45 วันนำก้อนเชื้อเห็ดมาที่โรงเรือนเก็บดอกรดน้ำให้ชุ่มเอาแผ่นยางดำคลุมโรงเรือนให้มิดนาน 2 วันจากนั้นเอาแผ่นยางออกรดน้ำวันละ 3 ครั้งใช้ระยะเวลาอีกประมาณ 7 วันเห็ดจะเริ่มออกดอก
ผมเข้ามา
นอกจากนั้นนายชัยฤกษ์ยังได้ให้ความสำคัญกับการจัดทำบัญชีครัวเรือนจนได้รับแต่งตั้งเป็นครูบัญชีระดับจังหวัด
แล้วทีนี้เราจะรู้ว่าอย่างเช่นทำนา
ปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐหลายหน่วยงานให้เป็นแหล่งเรียนรู้ปราชญ์ชาวบ้านอาทิเศรษฐกิจพอเพียงการเพาะเชื้อเห็ดการทอผ้าการทำน้ำหมักการทอเสื่อกกเป็นต้น
จุดนี้เป็นจุด ถ่ายทอดความรู้เรื่องเห็ดนะครับ เรื่องเห็ดให้เกษตรกร แล้วเกษตรกรที่มารับ ทราบข้อมูลหรือรับเรื่องการปลูกเห็ดการเพาะเห็ดนี้เขาก็สามารถทำฟาร์มของเขาเองได้นะครับ สามารถเป็นสร้างรายได้ให้เขาได้นะครับตัวนี้
ความขยันอดทนของนายชัยฤกษ์และภรรยาประกอบกับการเข้ามาสนับสนุนของภาครัฐทำให้ชีวิตมีความมั่นคงครอบครัวมีความสุขเกิดศูนย์เรียนรู้ปราชญ์ชาวบ้านถ่ายทอดประสบการณ์แก่ผู้สนใจจากรุ่นสู่รุ่นเป็นความภาคภูมิใจของนายชัยฤกษ์ชัยหานิตสวนเห็ดคุณธรรมบ้านนาโพตำบลกุดกุงอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร ณัฐรัตน์หงคำสปจสยโสธรถ่ายภาพชรยุทธพัฒน์ธรรมรงค์สวทยโสธรสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต2รายงาน